สิบปีไม่เห็นผลรับลูกคนอื่นมาเลี้ยง นัท มีเรีย อวดหุ่นวัย สี่สิบเจ็ด กะรัตยังเป๊ะ ฟุ้งรัก แปด ปียกอั้มเป็นคนสุดท้าย จับมือกันลั่นระฆังวิวาห์มาได้ แปด ปีแล้วสำหรับคู่รักต่างวัย นัท มีเรีย อเล็กซานดรา เบนเนตตี และสามี อั้มอธิชาติ ชุมนานนท์ที่ครองรักกันมาได้อย่างยาวนาน ไม่เคยลดความหวานกันเลย โดยพูดได้เลยว่าความรักของทั้งคู่ยังเต็มร้อยเหมือนกับวันแรกที่ได้คบกัน ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าต่างคนต่างยกให้อีกฝ่ายเป็นคนสุดท้ายของชีวิต โดยเริ่มต้นกับคำถามที่ว่าอะไรทำให้นัท มีเรียกล้าเดินหน้าสานความสัมพันธ์กับพระเอกรุ่นน้อง ซึ่งเจ้าตัวก็ย้อนเล่าไปว่าช่วงแรกที่เขาเข้ามาจีบก็มีข่าวว่าอั้มเป็นชายแท้หรือเปล่า ก็เลยเอาดวงไปเช็ค เขาก็รับรองมาแล้วว่าไม่เป็นแน่นอน เราก็เลยโอเคสบายใจในจุดหนึ่ง แต่สุดท้ายเราก็ต้องคบต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ทางอั้มก็เล่าถึงการรู้จักกัน เจอกันจากการทำบุญ เจอกันก็ชวนกันไปทำบุญ ก็เริ่มจากทางสังฆทานก็ว่าได้ ไปแล้วเราสบายใจ พอสบายใจ มันก็เริ่มชื่นชอบไปเรื่อยๆ เป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วง เขาไปไหนก็เริ่มไปด้วย เขาก็คงรู้บ้างแหละ คือเราไม่พูดเรื่องตัวเลขเนาะ คือเรามองความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย เขามีความโรแมนติก เทศกาลไม่เคยพลาด เป็นเรื่องของความรู้สึก หรือพี่อั้ม หนูจะไปเที่ยว เขาก็เดี๋ยวพี่โอนให้ เราก็รู้สึกดี เขาดูแลใส่ใจเรา นัทเล่ากับประเด็นที่ประกาศว่าเธอคนนี้คือคนสุดท้ายของชีวิต พระเอกหนุ่มก็ว่าจริงๆไม่ได้ถึงกับประกาศ แต่รู้ว่าวันนี้เราใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว เราสนุกมาเต็มที่กับทุกเรื่องแล้ว วันนี้เราก็มองว่าหน้าที่ของเราคือเราจะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง เป้าหมายของเราชัดเจนแล้ว ยอมรับว่าทำใจเรื่องมีลูกยากได้แล้ว ก็รู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้ที่ถูกถามถึงเรื่องมีลูกบ่อยๆ ตอนนี้หากจะไม่มีลูกแล้วก็ไม่เป็นไร ใช้ชีวิตมีความสุขไปกับหลานๆและสามี แล้วเรามีฟ้าโปรด มีหลานๆ เรารู้สึกไม่ต้องรับผิดชอบ แล้วเราก็รู้สึกว่าตื่นเช้ามาไม่ต้องมาให้นมตอนตีสามไปต่างจังหวัด อยากทำบุญเราก็ไปได้ ไม่ต้องห่วงเลย ด้วยวัยตอนนี้มันเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่ง ว่ามีความสุขกับความที่ไม่มีตอนนี้ แล้วมันมีความสุขจังเลย มีความสุขกว่าตอนที่เราอยากมากๆด้วยซ้ำ อิสระชีวิตมีความสุข ถ้าไม่มีก็มีความสุขในแบบที่ไม่มี เราก็มีความสุขจริงๆด้วย แต่เอาจริงๆ เริ่มไม่ค่อยอยากแล้ว หมายถึงไม่มีก็ได้แล้ว มันอิสระจังเลย